สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิต ทำขนมปังทอดไข่นะคะ หรือขนมปังไข่ทอด ทำกินง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้ไมโครเวฟ ตัวนี้เราจะใช้การทอดเอาค่ะ ส่วนผสมก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้จะเป็นนมข้นหวานนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ ตัวนี้ก็คือ แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ มันก็เลยแข็ง เอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยค่ะ เป็นนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นบ่วงก็คือประมาณหนึ่งบ่วงนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นโฮลวีตหรือไม่โฮลวีตก็ได้สี่แผ่นค่ะ ไข่สองฟองจะทอดได้อยู่ประมาณสี่แผ่นนะคะ ถ้าไข่ใหญ่ก็อยู่ประมาณที่ห้าแผ่นค่ะ แล้วก็มาการีนนะคะ เราจะใช้มาการีนแทนเนยสด เพราะว่าเนยสดหายากค่ะ เราจะใช้แทนน้ำมัน ถ้าใครไม่มีมาการีนก็ใช้น้ำมันพืชแทนได้นะคะ ก็ตอกไข่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ตอนนี้ฉันก็ตอกลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอตัดบทเลยนะคะ เพราะว่า อีกมือหนึ่ง หยิบมือถืออีกมือหนึ่งคือต้องตอกไข่ไม่ถนัดค่ะ คราวนี้เราก็จะใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยนะคะ ประมาณสองช้อนชาเนี่ยค่ะ คราวนี้เราก็จะตี ให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้ส้อมที่เราจิ้มนมเย็นๆจากตู้เย็นเนี่ยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะตีไข่เหมือนเราเจียวไข่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรชาวบ้านนะคะ ทำกินเองเวลาอยากกินขนม แล้วเราขี้เกียจไปหาซื้อกิน ก็ขนมปังชุบไข่ทอดเนี่ยค่ะ ง่ายสุดแล้ว เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะในการทอด เราก็จะใส่มาการีนลงไปนะคะ ถ้าไม่มีใช้น้ำมันพืชแทนได้ค่ะ ก็จะเอาออกยากหน่อย มันแข็งนะคะ ตัวนี้เราจะแช่ไว้ในตู้เย็นตลอดนะคะ มันก็เลยจะแข็ง นมข้นด้วยค่ะ เพื่อรสชาติคงที่ กว่าเราจะกินหมดเนาะ มันเยอะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งแผ่น ท้ายทั่วกระทะเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขนมปังชุบลงไปเลยค่ะ หน้าหลังนะคะ ให้ทั่ว แล้วตอนนี้ก็ตักขึ้นใส่กระทะได้เลยค่ะ ต้องทอดไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนสุดเลยค่ะ ไม่งั้นไหม้ เพราะว่าจะมีน้ำตาลอยู่ในนมข้น ไหม้ไวมาก สักพักก็กลับด้านเลยค่ะ เห็นไหม จะดูน่ากินแล้ว ทอดนี้ต้องใจเย็นๆเลยนะคะ ใจร้อนไม่ได้ไหม้ค่ะ กลับอีกด้านค่ะ เห็นไหม จะเหมือนย่างแล้วเนาะ สีสวยน่ากินเชียว นมข้นนี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อย แต่เราใส่ประมาณหนึ่งบ่วงพอค่ะ เราก็จะพลิกไปพลิกมานะคะ ให้มันสุกค่ะ แต่ไฟต้องอ่อนนะ แรงไม่ได้ไหม้เลย นะ ย่างด้านข้างเลยค่ะ สี่ด้านเลยนะคะ ย่างด้านข้าง เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งแผ่นนะคะ ไหน น่ากินเชียว จะดูเกรียมๆหน่อยนะคะ ขออนุญาตทอดต่อให้เสร็จเลยนะคะ ได้ห้าแผ่นนะคะ แล้วก็เหลือทำออมเล็ตอยู่ในกระทะอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็เอา ที่เหลือเทใส่กระทะทั้งหมดเลยค่ะ ใส่เนยลงไปก่อนนิดนึงนะคะ ไม่ชุบไข่ก็ได้นะคะ ทำแบบนี้กินก็ได้ ทำแบบว่าคล้ายๆออมเล็ตทำไข่กินเช้าๆ ไม่ต้องแบบกินกับขนมปังก็ได้ คราวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่ไว้ในข้างๆเลยค่ะ กินเปล่าๆก็ได้นะ หรือว่าจะกินกับซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ได้ค่ะ แต่คนทำเนี่ยชอบกินแบบนี้แล้วค่ะ อร่อยแล้วเท่านี้ค่ะ ทานกับกาแฟเช้าๆนะคะ เข้ากันดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เผื่อจะ ชอบค่ะ ส่วนมาการีนใครจะใส่มากใส่น้อยกลัวอ้วนก็ ใช้กระทะแบบไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระทะไม่ใช้น้ำมันค่ะ แต่คนทำชอบกิน มันอร่อยกว่าไม่ใส่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ